ดีค่ะข้าวต้มพี่น้องสภาพให้ข้าวต้มมาให้เลือดเมื่อนี้ฝนตกจะพาไปให้เล่นคือเก่าเปลี่ยนจากลำเรื่องมาเล่นลำซิ่งนะฮะ
ใส่ น้องเพชรจะใส่ขนมอเลยไม่ได้เสียขนหน่อย
เล่นฮอดตีไรกับตีนั่นมาสั่นพี่น้อง เอาบ้านให้มาอยู่บ้านให้อยู่สองหลังหลังผุดกับแดนเซอร์อยู่ให้ตีให้ตุ้งหนิงผ้ายางเบิงเด้อพี่น้องบรรยากาศ
นี่จะพาชมนะคะ อันนี้ห้องนี้จะมีน้องเยานะคะกำลังจะแต่งหน้าแต่งหน้านอน
อันนี้เป็นห้องเราของแต่งหน้าแทนนี่เลยเพราะว่านี่เลยไม่ขึ้นค่ะวันนี้
โอ้ ย
ยายเย่ายายเย่าเราสิเป็นอันนั้น
ผู้เตอร์กำลังแต่งตัวแต่งหน้าอยู่พี่
ยายเย่าเราสิขึ้นแท่นเมยุย
จะพามน่ารักมาก
อันนี้ อันนี้เจ้าสาวกำลังแต่งตัวได้นี่แม่ผู้มูเจ้าสาวกำลังมา
โอเค
เพราะว่าเขาอยู่ในห้องหมอ
อันนี้นี่บอมูเจ้าสาว
ที่อยู่นี่เลยนี่ที่เขาไปแต่งงานเจ้าสาวเขาเป็นเพื่อน
เมยมึงก็ไม่ได้ใส่เสื้อเอสพี่แท้เนาะตัวบักใหญ่หนึ่งกระซูบเอา
หนูใส่เสียแม่บ่ลูก
โอ้ยแม่
หรือว่าหรือว่าหรือว่าตัวหนูมันสั่นหรือว่าเสียมันใหญ่ลูก
FC ส่งมาให้ เสือมันใหญ่ไหมมีแต่ฟรีไซ
อ๋อ โอเคโอเคโอเค
เดี๋ยวเราจะพาดูบรรยากาศนะคะ แต่ว่าฝนกำลังลงพี่หมีก็แต่งหน้าเสร็จแล้วนะคะ แต่ละคนสู่แห้งสู่น้ำฝนแล้ว
แบบทุลักทุเล
ทุลักทุเลแต่ละคนก็คือแบกสอบหนีฝน น้องยืมร่มหน่อยนะ จ้าจ้าอึ๊บเรามีร่มนะคะ อ๋อ มีบ้านสองหลังสองหลัง โอ้ยคันไอคอแขกต้องขออภัยด้วยพี่น้องเด้อ อันนี้หลังเวทีนะคะฝนเด้ฝน นี่พี่น้อง ทีมคอตูมทีมยก
อันนี้ของใครไม่เอาไว้ก่อนก็ได้เอาไว้ด่าเขาหน่อยใคร
หก ไว้ด่าเดี๋ยวเขาเจ้าก็สิมาเอาคือเก่าล่ะ
เดี๋ยวเมื่อไหร่อันนี้ยับออกไงป๋าเราก็นี่ป๋าเราขึ้นลงมาไหนเดี๋ยว
เดี๋ยวเราจะพาเดินดูหลังเวทีนะคะปาดปาดเรียนบุญบังไฟมาพี่นิ่มผู้บนมาหอดก่อนหมู
ล้างไม่อยู่ออกไป
ฮะ
ล้างไม่อยู่อยู่ใส่
ไม่ยุ้ยไม่ขึ้นจ้าวันนี้
โอเคโอเค
บ่ไหวบ่ไหว
บ่ต้องขึ้นดอกมันมึน
มันมืน
ก็คือวงมาไทยอ่ะวันก็อยากว่าซื้อก็ยังหน่อยเอานมนี่
เอื้อนกันบอกเอื้อนกันเราสูดบอกอ๋อพี่น้องแต่ว่านี่แหละชีวิตหมอลองหมอลำแต่ทุกคนก็คือสู้มากใจสู้มากนะคะยังไงก็เป็นกำลังใจให้กับทีมงานเพียรพอแสงทองด้วยนะคะฝนตกปานไหนเพิ่นกับสิผ้าเหรียญพี่น้องเพราะว่าจะภาพเพิ่นได้จ้างมามาแล้วเพิ่นจ้างมาอีกพี่น้องไทยบ้านเบิงฟี่ จากตอนแรกนะคะ ก็จะเป็นลำเรื่องตอนนี้ก็เปลี่ยนเป็นลำซิ่งนะคะ เนื่องจากฟ้าฝนไม่เป็นใจเนาะตอนแรกมันสลินสอดแจงนะคะ เพิ่นจะตั้งใจสิแบบจ้างเขามาเพราะว่ามือนั่นเพิ่นจ้างมาจากคลิปที่มี FC นางอยู่หน้าเวทีแล้วก็ดูดอนลำเรื่องแล้วก็ร้องไห้นะคะ เพิ่นก็เลยอยากได้ลำเรื่องมาให้ไทยบ้านเบิ้งพี่น้องสำหรับงานวันนี้นะคะ ก็เปลี่ยนจากลำเรื่องเป็นลำซิ่งนะคะ แต่ยังไงก็ทำการแสดงแบบเต็มที่แล้วก็มีเต้นพี่น้องมีเต้นขึ้น วันนี้เต็มที่เหมือนเดิม เช่นเก่าเช่นเคยนะคะ อาจจะมีฝนบ้าง เป็นบางหย่อม แต่ว่าทีมงานเราก็ safe ที่สุดนะคะ พอไฟก็ฝนเนาะพี่น้องเนาะแต่ว่าในเมื่อเราเดินทางมาไกลมากๆ แล้วก็เจ้าภาพพร้อมที่จะแบบว่าจ้างเขาแล้วเขาก็เฮ็ดเต็มที่นะพี่น้องชีวิตหมอลองหมอลำอันนี้สถานที่ย้ายอยู่สามรอบเพราะว่ามันตั้งเวทีบ่ได้อันนี้ก็เป็นที่ที่ดีที่สุดแล้วก็เหมาะที่สุดแล้วนะคะ ทุกคนก็ช่วยกัน save แบบเต็มที่ พี่เกมกำลังติดม่าน ให้หนูช่วยไหม หนูช่วยกางร่มให้ ช่วยไหมมันมันช่วยไหมหรือว่ามันเปียกไปแล้ว
ไหนมันไม่เปียกตอนแรกตอนนี้มันเริ่มเปียกแล้วแต่มันจะใจอยู่แล้ว
เออมันเฉยๆเลยคุณคือมีหมวกประจำกายเนี่ย
เช็ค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 ทดสอบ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 เช็ค one two สวัสดีครับเช็คเฮ้เฮ้เฮ้เช็คเช็ค
จานก็เต็ม เจ้าภาพเพื่อนก็หาเต็นท์นะคะ
เช็คทดสอบ
มาขึ้นให้แล้วก็ผูกเสาเล็กขึ้นแบบนี้เลย
ทดสอบทดสอบทดสอบรอเช็ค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 เฮ้เฮ้
จือบอค่ะ จือบอค่ะ
ว่าจื้อครับ เช็คเช็คว่าจื้อ
บรรยากาศวันนี้นะคะ แต่ว่าทุกคนก็เต็มที่นะคะ ระบบ เครื่องเสียง
เช็ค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 ทดสอบทดสอบเช็คเช็ค ว่าจื้อแต่แต่จื้น
จื้นเหรอ
เออว่าจื้อแต่จื้น
บอจืดแต่จื้นนะวันเนี้ย
ได้
นี่ก็เป็นกำลังใจให้กับทีมงานทีมงานแพรวพราวแสงทองด้วยนะคะสำหรับการแสดงค่ำคืนนี้นะคะ เพราะว่าเจ้าภาพเพิ่นก็จ้างให้เฮาเล่นนะพี่น้องเนาะเพิ่นจ้างอุตส่าห์ว่าจ้างลำเลืองมาแล้วนะคะตอนแรกจะเล่นลำเลืองแต่ว่าพอแบบอากาศมันไม่เป็นใจเนาะพี่น้องเนาะเพราะว่าพายุเขานะคะ ก็ฝากเป็นกำลังใจให้กับทีมงานด้วยนะคะ เดี๋ยวคลิปนี้เอาไว้ประมาณเพียงเท่านี้ก่อนนะคะเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวจะมาอัปเดตให้ได้ดูกันนะคะบ๊ายบายค่ะ